แล้วนึกดูสิคะว่าเวลาเราเห็นคนอื่นเหนือกว่าเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราดึงลงไปข้างล่างดิ่งลงไปข้างล่างมากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ มากจนเราไม่รู้ตัวว่าอยู่ดีๆเราก็อยู่ใต้ก้นบ่อที่ดำนั้นแล้ว สาเหตุของความเศร้าของคนในยุคปัจจุบันก็คือการที่เรามีโอกาสได้มองชีวิตคนอื่นมากจนเกินไป เราเปรียบเทียบเราชีวิตของเรากับชีวิตคนอื่นมากจนเกินไป สังเกตไหมคะว่าแต่ละวันตอนเช้าเราตื่นมาทำอะไร คนส่วนใหญ่คนปัจจุบันนะคะส่วนใหญ่แล้วตื่นเช้ามาอันดับแรกเลยเปิดโทรศัพท์ถูกไหม <laughs> เปิดโทรศัพท์เปิดโลกโซเชียลฟังข่าวดูข่าวดูเรื่องชาวบ้านดูเรื่องคนอื่นดูเรื่องเพื่อนติดตามเรื่องคนอื่นถูกไหม มันจึงทำให้มนุษย์อย่างเราเนี่ย เลี่ยงไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบ บางทีในโลกโซเชียลที่เราเห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยเราเห็นเพื่อนเราเห็นคนสนิทหรือเห็นคนคนนี้ที่เรารู้จักมีชีวิตที่ดี ความปรารถนาในใจเราอยากจะมีสิ่งดีๆแบบนั้นก็เกิดขึ้นมันอดไม่ได้อะมนุษย์คนเราถูกไหมเราเจออะไรดีกว่าเราก็รู้สึกอยากจะมีใช่ไหมคะเมื่อเป็นอย่างนั้นบ่อยๆชีวิตเรารู้จักเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ดีกว่าบ่อยๆมันจะทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยลง เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าตัวเองทำไมได้น้อยจังทำไมชีวิตคนอื่นดีกว่าฉันทำไมชีวิตฉันไม่ perfect ทำไมฉันไม่มีบ้านใหญ่ๆอยู่เหมือนเขาทำไมเขาอายุ40เราได้บ้านทำไมฉันยังมีรถขับอย่างนี้ทำไมสามีฉันมีภรรยา2คนโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นทำไมคนนี้ชีวิตมีความสุขจังเลยครอบครัวเขามีความสุขเนี่ย มันทำให้เราเกิดคำถามขึ้นมาในตัวเองจนเราเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย เราเริ่มเห็นว่าตัวเองไม่มีอะไรดีความสิ่งดีๆของเราบางทีเราก็มีดีนะแต่เราแบบเห็นคนอื่นดีกว่าไงเราก็เลยไม่เห็นความสิ่งดีๆในตัวเราเองมันจึงทำให้เราอยู่ที่จุดที่ตกต่ำลง แล้วรู้ไหมคะว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยความรู้สึกของเขา ส่วนใหญ่เขาจะเล่าให้ฟังว่าเขารู้สึกเหมือนอยู่ในบ่อที่ตกต่ำมากๆแล้วนึกดูสิคะว่าเวลาเราเห็นคนอื่นเหนือกว่าเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราดึงลงไปข้างล่างดิ่งลงไปข้างล่างมากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ มากจนเราไม่รู้ตัวว่าอยู่ดีๆเราก็อยู่ใต้ก้นบ่อที่ดำนั้นแล้ว อันนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เราเปรียบเทียบ นะคะอุสตาซาดุนยาบอกว่าเป็นเพราะว่ามนุษย์เราในปัจจุบันเนี่ย เราไปดูชีวิตสิ่งดีๆมากมายจนทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่มีอะไรดีแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตนี้ทำไมต่ำต้อยชีวิตนี้มันไม่ perfect เราลืมไปว่าชีวิตเราบนโลกนี้ไม่มีใคร perfect แต่น่าเสียดายน่าเสียใจมากที่คนปัจจุบันพยายามนำเสนอความ perfect บนโลกโซเชียลหลอกกันไปหลอกกันมาจนทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ perfect เหมือนเขาเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังของความสมบูรณ์แบบของความ perfect ที่เขาเอามาโชว์บนโลกโซเชียลเนี่ยมีความด่างดำตรงไหนบ้างเราไม่ไปดูแต่เราเห็นฉาบฉวยโลกที่มันอยู่บนโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่ฉาบฉวยจนเรารู้สึกว่าเราไม่ perfect ชีวิตเราไม่มีอะไรดีเลย นะคะอันนั้นจึงเป็นที่มาของ หนึ่งในสาเหตุที่คนปัจจุบันเป็นโรคซึมเศร้ากันมากขึ้น นะคะสังเกตไหมคนสมัยก่อนเขาไม่ได้เศร้าอะไรมากเท่าเรานะ สาเหตุหนึ่งก็ด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเห็นอะไรดีๆมากมายเขาไม่ได้มีโอกาส expose หรือเห็นไปกับโลกอีกโลกนึงเขาไม่ได้เห็นแบบ เขาไม่มีเวลามานั่งว่างเหมือนเรามานั่งดูโลกชาวบ้านอะถูกปะ ชีวิตเขาต้องทำงานเขาอาจจะไม่มีเวลามานั่งซึมเศร้าเหมือนเราเราเนี่ยที่ซึมเศร้ามากก็เพราะว่าเราว่างไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่งานวิจัยบอกว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าส่วนใหญ่แล้วจะใช้ชีวิตบนโลกโซเชียลมากเป็นพิเศษ หรือในทางตรงกันข้ามคนที่ใช้โลกชีวิตบนโลกโซเชียลมากเกินไปอาจมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายกว่าคนปกติ